สวัสดีค่ะ ก็ช่วงโควิดนะคะกำลังจะกลับมาอีกระลอกหนึ่งนะคะ ในที่นี้นะคะ เราก็อยากจะให้บริการของบัณฑิตวิทยาลัยนะคะ เป็นบริการที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของนิสิตนะคะ ระดับบัณฑิตศึกษานะคะ หลักๆ แล้วนิสิตก็จะมีการส่งแบบฟอร์มต่างๆนะคะ มาที่บัณฑิตวิทยาลัยนะคะ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยของทางฝ่ายวิชาการนะคะ แบบฟอร์มที่เกี่ยวข้องนะคะ จะมีอีเมลที่เป็นอีเมลกลางคือ gradacademic@g.swu.ac.th นะคะ ซึ่งนิสิตเขาจะส่งมาทางช่องทางนี้นะคะ ในส่วนนี้นะคะก็เดี๋ยวมาดูนิดนึงนะคะ ถ้านิสิตเนี่ยเขาอยากจะเข้าไปกรอกแบบฟอร์มอะไรนะคะ เขาสามารถเข้าไปที่เมนูดาวน์โหลดแบบฟอร์ม นะคะ แล้วก็เลือกแบบฟอร์มที่ ต้องการนะคะ กับอีกทางหนึ่งนะคะก็คือในระบบ Supreme นะคะ นิสิตสามารถเข้ามาดูได้นะคะว่าในส่วนของระบบ Supreme นะคะ เขาสามารถเข้าไปที่ระบบ Supreme แล้วก็ปริ้นนะคะแบบฟอร์มต่างๆนะคะ อันนี้ค่ะ ถ้าเข้าไปที่ลิงก์นี้นะคะ จะพบกับรายละเอียดนิดนึงนะคะว่านิสิตเขาสามารถเข้ามาดูว่าวิธีการนะคะ เข้ามาในระบบ Supreme แล้วก็ ทำคำร้องต่างๆนะคะ สามารถทำผ่าน Supreme ได้นะคะ อันนี้ถ้าว่างๆก็อยากให้เข้ามาอ่านดูกันนิดนึงนะคะ มันจะมีส่วนหลักๆ คอหลักๆ ที่เป็นเกี่ยวข้องกับนิสิตนะคะ ได้แก่บว 410 411 412 430 432 เป็นต้นนะคะดังนั้นถ้านิสิตทำผ่านช่องทางนี้ มันก็จะมีแบบฟอร์มที่สามารถ print out หรือเซฟออกมาได้นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยช่องทางท่านนิสิตเนี่ยส่งคำร้องต่างๆนะคะ ผ่านมาที่อีเมลนี้นะคะ gradacademic@gswu.ac.th นะคะ นิสิตพอถ้าส่งมาปุ๊บเนี่ยนะคะ ทางระบบเราเนี่ยก็มีการทำในส่วนของauto reply เอาไว้นะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นวราพรเนี่ยนะคะ ส่งอีเมลมาหาที่งานบริการการศึกษานะคะ หรือที่ Account ที่ชื่อว่า gradacademic นะคะ @gswu.ac.th ตัวเนี้ยนะคะ ก็เมื่อนิสิตส่งเสร็จนะคะ นิสิตจะได้รับอีเมลที่เป็น reply กลับนะคะ ในข้อความที่บอกว่าบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยเราได้รับเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะดำเนินการตามคำร้องเหล่านั้นเนี่ยให้แล้วเสร็จภายใน 7 วันนะคะ ซึ่งนิสิตสามารถเข้ามาดูสถานะได้ว่าในส่วนของคำร้องนั้นๆเนี่ยนะคะ มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ โดยตรงนี้ต้องกำชับนิสิตนิดหนึ่งนะคะ คือนิสิตจริงๆเวลาที่จะใช้ส่งเราเนี่ยนะคะเขาควรจะส่งด้วย GSWU ดังนั้นเขาสามารถเข้ามาดูเอกสารตัวนี้ได้ ซึ่งจริงๆก็เป็น Google Sheet นะคะ ดังนั้นในส่วนนี้เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปก็คือส่วนของ Google Sheet นะคะ ก็ถ้านิสิตตรงนี้ก็คลิกเข้ามาเขาก็จะเห็นไอ้เจ้าตัวแบบฟอร์มตัวนี้นะคะ ในส่วนของแบบฟอร์มนี้นะคะ ถ้าดูที่ด้านล่างนะคะ จะเป็นแบบฟอร์มของแต่ละคำร้องต่างๆนะคะ ในที่นี้จะยกตัวอย่างแบบฟอร์มคำร้องคือบว 100/3 นะคะ เดี๋ยวถ้าเราทำเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะมีบวต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยจะเอาบวที่ใช้งานบ่อยๆนะคะ ไว้โดยในชีตต้นๆนะคะ แล้วบวอื่นๆนะคะ ก็อาจจะ ไว้ท้ายๆนิดหนึ่งนะคะ ในที่นี้วิธีการกรอกอย่างไรนะคะ อันนี้เราจะมีตัวอย่าง row ที่ 1 ให้เห็นนะคะ อยู่ที่เป็นลำดับที่ 0 ดังนั้นคนที่มาคนถัดไปก็ลำดับรันถัดไปนะคะ อันนี้ก็อาจจะเซตให้นิดหนึ่งก็ได้นะคะ ก็คือลำดับ 1 2 นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำ auto ให้ละกันนะคะ อย่างเงี้ยนะคะเวลาที่นิสิตใส่นะคะ เราก็จะถามถ้านิสิตส่งอีเมลมานะคะ ผู้รับผิดชอบท่านที่ดูแลบวนั้นๆ อย่างเช่นตัวอย่างนี้คือบว 100/3 นะคะ ก็กรอกไปเลยค่ะว่านิสิตคนนั้นรหัสอะไรนะคะ สมมุติอันนี้ยกตัวอย่างนะคะเลขรหัส 62 101111234 นะคะ สมมุติ แล้วก็เลือกเอานะคะว่านิสิตท่านนั้นเนี่ยเป็นนิสิตของคณะอะไร สมมุติเป็นนิสิตคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ในที่นี้ถัดไปค่ะคนที่ได้รับอีเมลนั้นนะคะ รบกวน mark ไว้เลยค่ะว่านิสิตเขาส่งอีเมลหรือคำร้องมาณวันไหนนะคะ วันที่เราตรวจเมลเลยนะคะ โดย double click เข้ามาเพื่อเลือกวันที่นะคะ ดังนั้นถ้าเราเปิดวันนั้นเนี่ยจริงๆ คือ by default มันเลือกวันนั้นให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นการดำเนินงานว่าถ้าเราเริ่มดำเนินการวันนั้นนะคะ ก็เลือกไป แต่ถ้าเป็นวันถัดไปนะคะ สมมุติวันนี้เป็นวันถัดไปคือวันที่ 24 เราก็ระบุวันที่ 24 เริ่มดำเนินการ แล้วก็ตรวจสอบเอกสาร ถ้าเอกสารเรียบร้อยเราก็จะเสนอให้ท่านคณบดีพิจารณานะคะ โดยถ้าท่านคณบดีลงนามเรียบร้อยนะคะ เราก็ระบุไปนะคะ ว่าเอกสารอันนี้นะคะ ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กรอก นะคะ สถานะนิดหนึ่งว่าอนุมัติ นะคะ อันนี้คือสำหรับขั้นตอนที่ นิสิตดำเนินการส่งเอกสารมาครบถ้วนนะคะ แต่ถ้านิสิตส่งเอกสารไม่ครบถ้วนนะคะ ให้ดูรายการด้านบนนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สมมุติพอที่เราเริ่มดำเนินการวันเนี้ยนะคะ แล้วเราพบว่าเอกสารไม่ครบนะคะ ในที่นี้ให้เรามา mark เลยค่ะว่าสถานะส่งคืนนะคะ ใส่หมายเหตุไว้นิดนึงว่าเพราะอะไรนะคะ ก็คืออันนี้เอกสารไม่ครบถ้วนนะคะ ซึ่งตรงนี้เบื้องหลังก็คือเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องติดต่อกับกับนิสิตนะคะว่าเอกสารไม่ครบถ้วนนะคะ อันนี้เพียงเท่านี้เองค่ะ เราก็สามารถติดตามได้ เด็กก็สามารถเห็นชีตนี้ได้ ซึ่งชีตนี้เราจะแชร์ให้เด็กสามารถเข้ามาดูได้อย่างเดียว แต่เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบบวต่างๆนะคะ สามารถเข้ามา edit ได้นะคะ ในส่วนถัดไปในกรณีที่เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะคะ เป็นผู้ดูแล นะคะ เราสามารถขยับมาดูทางด้านขวา เช่น บว 100/3 เราอยากจะรู้ว่านิสิตเขาโทรเข้ามาแล้วเขาสงสัยว่าเอ๊ะ เรื่องของเขาไปถึงไหนแล้ว สมมุติถ้าเขาไม่ได้เช็คตรงนี้แล้วเขาโทรมา หน้าที่ของเราคือเราก็ให้บริการเด็กโดยการตอบคำถามนิดนึงว่างานของเขาเป็นอย่างไรนะคะ เช่นขอ ID ท่านนี้นะคะ ก็เด็กก็จะต้องแจ้ง ID มานิดนึง หน้าที่ของเราก็คือใส่แค่ ID ค่ะ นะคะ เมื่อใส่ ID ไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างจะเห็นทันทีเลยค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าข้อมูลทางด้านที่เป็นสีเขียวเนี่ยมันยาวมาก อาจจะมี 100 200 รายการนะคะ ตรงนี้มันจะแสดงให้เห็นทันทีนะคะ มันจะไปดึงมาเลยว่าข้อมูลเกี่ยวกับนิสิตท่านนี้นะคะ เป็นนิสิตคณะวิทย์นะคะ เอกสารบว100 ตรงนี้ดำเนินการเรียบร้อยและได้รับการอนุมัติเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้ามันไม่เรียบร้อยนะคะ อย่างเช่น นิสิตคนนี้เราบอกว่าเอกสารเขาไม่ครบนะคะ ก็มาใส่ในช่องตัวนี้ค่ะ ช่องให้ค้นหานะคะ มันก็จะไปดึงว่ารายการเนี้ยนะคะ ตอนนี้พอดีเราเซตเป็นระดับที่0เพื่อเป็นตัวอย่างของเรานะคะ เห็นว่าเราดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พบว่าเอกสารของเขาไม่เรียบร้อยนะคะ ก็คือสถานะส่งคืน นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ในส่วนของหมายเหตุให้เพิ่มนิดนึงแล้วกันนะคะ โชว์ให้ครบทุกอันนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถใช้ไอ้เจ้าตัวชีตตัวนี้ง่าย ๆนะคะสำหรับ กรอกข้อมูลเพื่อให้เห็นว่าจริงๆ ปริมาณข้อมูลของเราอาจจะให้เห็นปริมาณงานของเราด้วยว่าเราทำงานณขณะนี้เนี่ยมีคน request มาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นช่องทางสำหรับสืบค้นให้สำหรับนิสิตนะคะ ดังนั้นถ้ามีปัญหาใดๆนะคะ ก็สามารถสอบถามได้กับทางทีม IT นะคะ จริงๆแล้วในส่วนนี้ก็คือชีตตรงนี้ค่ะ สามารถสอบถามได้ที่คุณสุกฤตเลย เดี๋ยวคุณสุกฤตเนี่ยเขาจะมีการเพิ่มในส่วนของชีตต่างๆ ที่เกี่ยวข้องลงไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็เหมือนกับเราก็สร้างขึ้นมา เดี๋ยวลองดูนิดนึงว่าถ้ามีfeedback ใดๆนะคะ ก็สามารถเอากลับมาปรับปรุงได้นะคะ ก็หวังว่า ถ้าพบปัญหาใดๆนะคะ รบกวนโน้ตไว้นิดนึงแล้วก็แจ้งกับทางทีมนิดนึงนะคะ เราจะเอามากลับมาพัฒนาปรับปรุงให้มันสามารถใช้งานได้คล่องตัวมากขึ้นนะคะ ถึงแม้แค่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบว่า ระบบที่อยู่ใน Supreme นะคะ แต่ตรงนี้ก็น่าจะเป็น เครื่องไม้เครื่องมือเบื้องต้นที่เราสามารถช่วยๆกันทำให้งานของเรา flow แล้วก็ได้รับ feedback ในส่วนเรื่องการบริการที่ดีขึ้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ